คุณนรากรคุณเชิงชายครับผมติดตามบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งในกรุงพนมเปญตั้งแต่เช้าจนเย็นแต่ว่าในช่วงค่ำเกิดฝนตกอย่างหนักครับก็เลยต้องมาหลบมุมเพื่อรายงานความคืบหน้าในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งมีสีสันอย่างมากครับ สีสันอย่างแรกที่เห็นชัดเจนก็คือสีสันของเครื่องแต่งกายนะครับที่บ่งบอกความเป็นพรรคชัดเจนพรรค CPP หรือพรรคประชาชนกัมพูชาของนายกฮุนเซนนั้นสีฟ้าส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างสมรังสีสีขาวครับ ส่วนพรรคฟุนซินเปกนั้นสีเหลืองอีกพรรคหนึ่งคือพรรคนโรดมรณฤทธิ์ก็สีเหลืองเหมือนกันและที่เหมือนกันก็คือสองพรรคนี้ต่างก็เป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของกษัตริย์สีหนุด้วยกันทั้งคู่ แต่ที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆก็คือเรื่องของนโยบายในการหาเสียงพรรคใหญ่ๆทั้ง CPP ฟุนซินเปกพรรคนโรดมรณฤทธิ์และพรรคสมรังสีนั้นชูประเด็นเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนปัญหาข้าวยากหมากแพงการลดราคาน้ำมันและการเพิ่มเงินเดือนให้กับข้าราชการครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากและก็มีการพูดถึงว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญลำดับต้นๆก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน ดังนั้นพรรคการเมืองทุกพรรคจึงชูธงว่าถ้าหากได้เป็นรัฐบาลแล้วจะรีบจัดให้มีกฎหมายเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ คาราวานหาเสียงของพรรค CPP เริ่มตระเวนหาเสียงในกรุงพนมเปญตั้งแต่เช้าก่อนใคร นโยบายหลักของพรรคนี้ก็คือการสานต่อยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าตรีโกณของรัฐบาลชุดก่อน มาเป็นจตุโกณหรือยุทธศาสตร์สี่เหลี่ยมที่เน้นการสร้างความเจริญเติบโตการสร้างงานและสร้างความเสมอภาค ขจัดความยากจนหิวโหยและจะเน้นการปฏิรูปทั้งการปรับกองทัพให้มีขนาดเล็กลงแต่เพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรและยุทโธปกรณ์ ปฏิรูปกฎหมายและการศาลการบริหารจัดการและการต่อต้านการฉ้อราษฎร์บังหลวง แต่ประเด็นเรื่องการต่อต้านการคอร์รัปชันถูกพรรคการเมืองทั้งพรรคฟุนซินเปกและพรรคสมรังสีหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นโจมตีโดยต่างก็มองว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย
ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាទាំងតូចទាំងធំទាំងចាស់ទាំងក្មេងទៅបាតដៃប្រទេសសុទ្ធតែកម្មាសុទ្ធតាមផង
របស់មិត្តភ័ក្តិនៃមេដឹកនាំសព្វថ្ងៃបានផលិតក្តារបន្ទះជាទ្រង់ទ្រាយធំហើយនាំយកទៅលក់នៅប្រទេសចិន
ការរៀបចំជាការប្រឌិតទេ
นายยิมโซวานรักษาการเลขาธิการพรรคสมรังสีกล่าวว่าปัญหาคอร์รัปชัน ได้ทำลายบรรยากาศของการลงทุนและการจ้างงานเพราะเมื่อนักลงทุนไม่มั่นใจในความโปร่งใสก็ไม่กล้าเข้ามาลงทุนการจ้างงานก็ไม่เกิดความยากจนกำลังกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่มากโดยเฉพาะคนในชนบทซึ่งพบว่ามีถึง36%ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อวันไม่ถึง 35 บาท
សំរងស៊ី ទំនិញចុះថ្លៃ។
បច្ចុប្បន្ននេះជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកំពុងធ្លាក់ដុនដាបដោយសារទំនិញឡើងថ្លៃយ៉ាង គំហុក។
นโยบายสำคัญที่พรรคสมรังสียกขึ้นมาเป็นประเด็นในการหาเสียงเน้น3เรื่องหลักคือการสร้างงานและให้ข้าราชการมีเงินเดือนพอใช้ นโยบายรักษาฟรีในโรงพยาบาลของรัฐ และนโยบายลดราคาสินค้า เครื่องมือการเกษตร และราคาน้ำมัน โดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันนั้นทางพรรคเห็นว่าควรยกเลิกการเก็บภาษีน้ำมัน หรือเก็บในอัตราที่ต่ำที่สุด โดยยกตัวอย่างว่า ในเมื่อประเทศไทยทำได้แล้วทำไมกัมพูชาจะทำบ้างไม่ได้ ทั้งที่กำไรของบริษัทน้ำมันในกัมพูชานั้นมากกว่าไทยถึง2เท่า และมีลักษณะผูกขาดมากกว่า
ខ្ញុំបានធ្វើឲ្យទំនិញចុះថ្លៃអាណត្តិនេះ
And our policy is to reduce the gasoline price by eliminate tax and also reduce the profit of the monopoly company. We eliminate the monopoly.
Totally
Yes, totally, totally tax.
abolish.
We eliminate tax totally.
Oh, is this a burden
Like you have in Thailand and also you have in Vietnam, yeah, zero tax.
in Thailand library? Yes.
Yeah, we have to do like this.
Zero tax.
ส่วนพรรคฟุนซินเปกภายใต้การนำของสมเด็จพระราชบุตรีนโรดมอรุณรัศมี ได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำมันราคาแพงด้วยการลดภาษีน้ำมันเช่นกัน แต่เห็นว่าไม่ควรยกเลิกภาษีน้ำมันโดยสิ้นเชิง ควรปรับขึ้นและปรับลงได้ตามความผันผวนของราคาน้ำมัน นอกจากนั้นพรรคฟุนซินเปกยังต้องการแก้ปัญหาการถือครองที่ดิน เนื่องจากเห็นว่าปัจจุบันมีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามากว้านซื้อและมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในกัมพูชา ส่วนปัญหาการคอร์รัปชันพรรคฟุนซินเปกก็เห็นสอดคล้องกับพรรคสมรังสีที่ว่าเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมาก และต่างก็ให้สัญญาตรงกันว่าจะเร่งผลักดันให้มีกฎหมายต่อต้านการคอร์รัปชันหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง และเปิดประชุมสภาสมัยแรกภายในเวลาไม่เกิน 3 เดือน
Funcinpec also have some critical issue for if we win the election. The one thing that we have to do, the first thing we have to do is to fighting for corruption. Yeah, for corruption. Our policy is if we have chance to control the country within 3 months, the first 3 months, we will adopt the law of corruption.
Oh,
Yeah.
within 3 months.
Within 3 months, we may adopt a law of corruption.
ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา อันเนื่องมาจากปัญหาปราสาทพระวิหาร ยังคงถูกผู้สื่อข่าวถามถึงเสมอ แต่ผู้แทนพรรคทั้งฟุนซินเปกและพรรคสมรังสีต่างไม่ขอแสดงความคิดเห็น โดยนายยิมโซวาน รักษาการเลขาธิการพรรคสมรังสีเห็นว่ายังมีปัญหาที่ยิ่งใหญ่และเร่งด่วนมากกว่าปราสาทพระวิหาร นั่นคือปัญหาคนลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยเฉพาะชาวเวียดนามซึ่งประเมินกันว่ามีมากกว่า 2 ล้านคน และเป็นกลุ่มคนที่ถูกมองว่าอาจจะมีสิทธิ์และมีส่วนเป็นฐานเสียงให้กับบางพรรคการเมืองด้วย อย่างไรก็ตามทั้งพรรคสมรังสีและพรรคฟุนซินเปกต่างแสดงความมั่นใจว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ทางพรรคจะได้ที่นั่งในสภาเพิ่มมากขึ้น โดยพรรคสมรังสีเชื่อว่าหากการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตยุติธรรม พรรคอาจจะได้ที่นั่งเกือบ 50 คน เพิ่มจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วซึ่งได้ 24 ที่นั่ง จากจำนวนสมาชิกทั้งหมด 123 ที่นั่ง ส่วนพรรคฟุนซินเปกตั้งความหวังไว้ว่าน่าจะได้เกิน 50 ที่นั่ง จากครั้งที่แล้วได้ 26 ที่นั่ง ในขณะที่พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ได้ถึง 73 ที่นั่ง และคาดกันว่าจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้อีกไม่ยากนัก เพียงแต่ต้องลุ้นว่าจะได้ที่นั่งจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว หรือต้องร่วมจัดตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคฟุนซินเปกอีกครั้งหรือไม่เท่านั้น ชิปจิตนิยม รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา